สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านคะสัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการใช้สื่อการสอนที่ครูกิ๊กส่งไปให้แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูกิ๊กส่งสื่อชิ้นใหม่ไปให้ทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ ซึ่งสื่อทั้ง 3 ชิ้นนี้เรายังคงต้องสอนเด็กในเรื่องเดิมก็คือ เรื่องจำนวน1ค่ะ เพราะอะไรเราถึงยังต้องสอนเด็กเรื่องจำนวน1เนื่องจากว่าเด็กเราเป็นเด็กพิเศษ การที่เราทบทวนย้ำๆให้เด็กๆทำบ่อยๆ จะทำให้เด็กเรียนรู้และจดจำได้ไปยาวๆค่ะ เพื่อไม่เป็นการรอช้า เราไปเรียนรู้กันดีกว่านะคะ ว่าสื่อที่ครูกิ๊กส่งให้มีอะไรกันบ้าง แล้วใช้อย่างไรกันบ้างค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ
สื่อการสอนในสัปดาห์นี้ได้แก่ ไม้ไอติมจับคู่ตัวเลข 1 นับคุกกี้หยอดใส่กระปุกจำนวน 1 และแผ่นภาพเรียงตัวเลข 1-5 ค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์ในสื่อชิ้นนี้กันนะคะ ไม้ไอติมจับคู่ตัวเลข 1 ทางซ้ายมือจะเป็นไม้ไอติมครูกิ๊กทำจุดสติกเกอร์และเคลือบพลาสติกอย่างดีนะคะ เสร็จแล้วปลายไม้จะระบุไว้ว่าเป็นจำนวน 1 ตัวเลข 1 นะคะ มีทั้งหมด 8 ไม้ค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะ จะเป็นไม้หนีบที่ติดตัวเลข 1 ไว้ปลายไม้นะคะ ไม้หนีบนี้จะใช้ร่วมกับไม้หนีบจับคู่ตัวเลข 1 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะใช้สอนเด็กกันอย่างไร เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะใช้สื่อนี้สอนเด็กอย่างไร ขอให้ผู้ปกครองให้เด็กหยิบไม้ไอติมมา1ไม้ และให้เขาอ่านก่อนค่ะว่า 1 แล้วผู้ปกครองถามเลยค่ะ เลข 1 อยู่ไหนคะ เด็กๆก็จะมองหาเลข 1 ที่ไม้หนีบ แล้วก็ให้เด็กอ่านที่ตัวเลขก่อนค่ะว่า 1 แล้วจึงนำมาหนีบ ให้เด็กหนีบเองตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องตรงจุด และอ่านว่า 1 1 ทำแบบนี้จนครบทั้ง 8 ไม้ค่ะ 1 1 อย่าลืมอ่านนะคะ ติดแล้วก็ต้องอ่านเสมอค่ะ 1 1 ขั้นตอนที่ 1 สำหรับสื่อชิ้นนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ เด็กๆหนีบได้ครบหมดแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบค่ะ ครูกิ๊กได้ส่งตัวเลขไปเพิ่มนะคะ ก็คือว่าเรามีเลข 2 จำนวน 2 ชิ้น และเลข 3 จำนวน 2 ชิ้นเช่นกันค่ะ เข้ามาเพิ่มขอให้ผู้ปกครองนำไม้หนีบออก แต่ว่าตอนเอาไม้หนีบออกพยายามอย่าให้เด็กเห็นนะคะ ให้เอาออกใต้โต๊ะหรือว่าไปอีกมุมหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าการทำชิ้นส่วนของเขาออกจากที่เขาทำงานเสร็จแล้วอาจทำให้เขารู้สึก โอ้ทำไมหนูทำและเอาของหนูออก ประมาณนี้นะคะ อาจทำให้เด็กเสียกำลังใจไปได้นิดนึง พอมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะครูกิ๊กจะเพิ่มตัวเลข 2 และ 3 เข้าไป ครั้งนี้ให้เด็กๆอ่านและสังเกตให้ดี ผู้ปกครองให้เด็กอ่านก่อนนะคะ 1. ถ้าเขาหยิบมาแบบนี้นะคะ ให้เขาเปรียบเทียบกันดูว่าใช่ไหมคะ 1. ใช่ไหม เด็กๆก็จะตอบหรือส่ายหัวว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็จับมือให้เขาวางตัวนั้นลงค่ะ แล้วบอกให้หาตัวเลข 1 แบบนี้ เขาก็จะหาดูแล้วนำมาติดค่ะ ทำแบบนี้จนครบเหมือนเดิมค่ะ สื่อชิ้นนี้เรียกว่า นับคุกกี้หยอดใส่กระปุกจำนวน 1 ค่ะ อุปกรณ์ที่ครูกิ๊กเตรียมไว้ให้ผู้ปกครอง 1. กระปุกคุกกี้ค่ะครูกิ๊กจะติดกาวสนามไว้ให้นะคะ มากกว่าจำนวนที่ผู้ปกครองต้องสอนเด็กค่ะ 2. บัตรตัวเลข 1 ซึ่งบัตรตัวเลข 1 นี้นั้นจะเอาไว้แปะบนกระปุกค่ะ เพื่อบอกจำนวนคุกกี้ที่จะใส่ในกระปุกนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ และ 3. จำนวนคุกกี้นะคะครูกิ๊กจะให้ไปค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ด้านหลังคุกกี้จะมีกาวสนามอยู่นะคะ เวลาให้เด็กนับก็จะให้เด็กแปะลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราลองมาดูกันนะคะ ว่าวิธีการสอนจะทำอย่างไร ในการสอนแต่ละครั้ง ผู้ปกครองต้องจับมือเด็กในการทำงานครั้งแรกเสมอนะคะ หยิบบัตรตัวเลข 1 ชี้ แล้วอ่านว่า 1 หลังจากนั้นชี้บอกตำแหน่งให้ติดที่ฝากระปุกคือจำนวน 1 ที่เราจะเรียนกันวันนี้ เสร็จแล้วนับคุกกี้ 1 ชิ้น เมื่อออกเสียงนับว่า 1 แล้วปะติดที่กระปุก 1 แล้วชี้ที่ตัวเลข 1 เหมือนเดิมค่ะ ว่าวันนี้เราเรียนจำนวน 1 ทำแบบนี้ในทุกๆของการนับนะคะ แล้วหยิบชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ ทำแบบเดิม 1 แล้วติดที่ฝากระปุกจำนวน 1 แล้วหยิบคุกกี้ 1 ชิ้น แล้วนับ 1 ติดที่จุดไหนก็ได้นะคะ นับด้วย 1 แล้วชี้ที่เลข 1 เช่นเคยค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง 5 ชิ้นค่ะ สื่อชิ้นนี้มีชื่อว่าแผ่นภาพเรียงตัวเลข 1-5 ภายในถุงครูกิ๊กจัดส่งไปให้คือตัวเลข 1-5 จำนวน 2 ชุดค่ะ และแผ่นภาพเรียงตัวเลขที่ไม่มีตัวเลข แต่จะมีภาพตามช่องต่างๆติดอยู่ ซึ่งผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กติดในบรรทัดแรกได้เลยนะคะ ตามแบบนี้ค่ะ ส่วนบรรทัดที่ 2 ผู้ปกครองให้เด็กเลือกหยิบตัวเลขเองให้ตรงกับแถวข้างบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ครูกิ๊กขอแนะนำวิธีการสอนแผ่นภาพเรียงตัวเลข 1-5 ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราไม่ได้แปะตรงแถวบนแล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นแถวล่างบ้างค่ะ ให้เด็กเรียงเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 พอเสร็จแถวล่างแล้วนะคะ แถวบนเราก็ให้เด็กเลือกหยิบตัวเลขตามแบบในแถวล่างค่ะ ทีละตัวเช่นเคยค่ะ 1 2 3 4 5 ช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ และต่อจากนี้ผู้ปกครองค่อยๆนำแผ่น 1 ออกค่ะ ตัวเลข 1 ออกนะคะ แล้วถามเด็กว่าเลข 1 อยู่ไหนคะ แล้วให้เด็กหยิบมาแปะค่ะ พร้อมกับอ่านด้วยนะคะ ในครั้งต่อไปเราก็เพิ่มความยากขึ้นเป็น 1 2 1 2 แล้วถามเด็กเหมือนเดิมค่ะ 1 อยู่ไหนคะ และให้เด็กเลือกหยิบเฉพาะตัวเลข 1 ค่ะ 1 ออกเสียงอ่านด้วยนะคะ 1 2 อยู่ไหนคะ ให้เด็กหยิบมาเหมือนเดิมค่ะ 2 2 และทำแบบนี้ในเลข 3 4 และ 5 ค่ะ ตามลำดับจนครบทั้งหมดนะคะ เราต้องเพิ่มความยากเพื่อฝึกให้เด็กเรียงลำดับ 1-5 ไปพร้อมๆกับการรู้จักค่าของตัวเลขค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้ ในการใช้สื่อการสอนทั้ง 3 ชิ้น ทั้ง 3 ชิ้นนี้ขอให้ผู้ปกครองสอนเด็กยาวตลอดทั้ง 4 วันค่ะ เมื่อจบจากกิจกรรมที่ผู้ปกครองสอนแล้ว อย่าลืมให้เด็กทำแบบฝึกหัดที่ครูกิ๊กแนบไปให้ด้วยนะคะ และทริคง่ายๆที่ฝากผู้ปกครองไว้เสมอคือ 1. ขอให้ผู้ปกครองเตรียมตัวเองนะคะ ซ้อมการใช้สื่อและการสอนก่อนสอนเด็กเสมอ 2. ผู้ปกครองต้องเตรียมสถานที่ให้พร้อมค่ะ ปิดทีวี ปิดโทรศัพท์ ไม่มีคนพลุกพล่าน เพื่อที่เด็กจะได้มีสมาธิในการเรียนเสมอค่ะ และอย่างต่อมาก็คือ ผู้ปกครองต้องเตรียมใจให้พร้อมค่ะ เด็กดื้อแต่เราต้องอดทนค่ะ และสอนเขาจนจบกิจกรรมเสมอ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าในแต่ละวันต้องมาเรียนกับแม่ก่อน และก่อนจบท้ายนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกบ้านนะคะ ประสบความสำเร็จกับการสอนเสมอค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ